เป็นเป็นขาดขาดจะได้เอ้าอีกผู้หนึ่งอีกเดียวปะนี่ หมอนอิงไหม ได้ละ
หอย
อ๋อ มาจากไหนลูก
หนูไปแกะหอยแครงมาให้น้องค่ะ
อ่าฮอนๆเลยปะนี่
หอย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาแต่ใส่
แฟนคลับซื้อมา พอหยุดเฮ็ดสู่น้องกิน
อ่า
พ่อจะกำกองบอกตรงนี้ก็ได้
เอากล้องหนึ่งแล้ว
แต่ว่าไม่มีน้ำจิ้ม
มีมีมีน้ำจิ้มมัน
ได้
เอากล้องหนึ่งเลยสิกินเดี๋ยวนี้แล้วฮอนๆมันบ่เห็นพอหยุดบอกว่าฮอน
ได้ค่ะ จ้าร้อนๆเลย แมนค่ะ
เอาเอาไปเอาไปตั้งไว้ฮอนๆนั่นนึง เชื่อป่าว่าพ่อลงไปบ้าน หมอนอิงมาบ่พะนะป้าพ่อลงไปแพงเงินไหม เออ หมอนอิงมาบ่หมอนอิงมาบ่พะนะเอากล้องนึงเอากล้องนึงนั่นน่ะกำลังจิ้มอยู่ หอยแครงนั้นเราจะกินกล่องนึง จะกินอยู่แล้วร้อนอยู่ เดี๋ยวกำลังถามลูกกัน อ่าเดี๋ยวไปกินด้วยหอยแครง หอยแครงหอยแมงภู่หอยเมียกูก็ไม่ขาย อ่าว้าวว้าวว้าวโอ้ยคิดฮอดแม่หน่อยดิเนาะ เที่ยวมาสิทางนี้นี่ กีฬาไปได้เพ่งท้องเพ่งพ่อไป
ห้องอยู่จ้าแต่ว่าบ้านใดปานใดบอก
เออต้องเอาให้ได้ได้ลูกเอาให้ได้เด้เออ นั่นแล้วเอาเอาทำนองให้แม่นเพราะว่าพ่อใช้เวลาไหนกีฬาท่องแบบว่า มื้ออื่นดนตรีจะมาแล้ว พรุ่งนี้ดนตรีจะมาแล้ว เออ น้ำตาอีหลาน้อยครับเป็นผลงานเพลงคือผลงานเพลงชื่อนี้แฟนคลับนะโบสให้ น้ำตาอีหลาน้อย ซื้อเพลงนะครับ ฟังได้ซื้อเนาะไม่ไปเตรียมมวลนี่นี่น้ำตาอีหลาน้อย
ม่วนน้ำใจ
น้ำตาอีหลาน้อย
ม่วน
เอาได้ฟังจบเพลงเราเพลงในที่ผมลองส่งให้เมติ
สุดยอดเลย สุดยอด
เอาเสียนนท์บ่เสียแม่ว่าเป็นผมแต่งแม่หรอ
แม่ก็ยังแทบสิบ่เชื่อ
นั่นแล้ว แต่ว่ากับมาแจกกับเชียร์คือเอาล่ะเพราะว่าคือมันอยู่น้ำกันตลอดเด้ผมก็จดไปแต่ละคำแต่ละบักแต่ละบักจดคำไว้นะจดคำไว้แล้วก็ค่อยมาว่างค่อยมาว่างมาเก่า อ่า
เชื่อบ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหล้วเพราะว่า ผลงานเพลงแรกมันบ่ที่บ่แต่ง
แมนครับ คือแต่งเป็นจริงเป็นจังแล้วจากไปปากกาอีหลี
สุดยอด ยอดมาก
ปกติเอาตรงๆมา บอกแต่งมันเคยแต่งหลายเพลงแหละแต่ว่าแต่งบ่จบ
จ้ะ
แต่ละก็ว่างไว้หรือคิดเป็นคำเป็นถอดเรื่องซื่อๆนี่นี่ถามคนนี้นี่เอาถามคนนี้นี่
พ่อ พ่อแบบขาดเครื่องกันกัน
เออเรา
แล้วก็ ใช่ใช่ก็เคยแต่งแต่งแล้วแบบแบบนั่นแต่ว่า แล้วคือนางก็เคยแต่งแต่ไม่จบเลย
แต่งบ่จบแต่งบ่จบแต่งแล้วเทียกับว่างไว้แต่งแล้วก็ไปเลี้ยงไม่ไปจัก
แล้วก็ชอบแบบว่า
เลี้ยงยังต่ำเลี้ยงไหนมั่งในที่ล่ะ
แต่ว่านี่เป็นเพลงแบบ มีคุณภาพเด้บอ
เอากะจังสั้นแล้ว
ส่วนสิมาใส่ดนตรีแบบว่า เอาซ้อเอาหยังมาข้อสวมนี่โอ้
แล้วก็ไม่ใช่ยัดเยียดให้ลูกนะไม่ใช่พ่อยัดเยียดให้ลูกร้องนะคือบอกว่าพ่อได้ว่าพ่อโจแจ้งเราเอาเพลงของลูกโอโซของเจ้าของไม่ใช่ พ่อกั้นกองให้จนแบบว่าเดี๋ยวจนแบบว่าเมื่อเอาอีกแล้ว เดี๋ยวเขานอกจากโอกาสดีพอมันปวดหัว ทำเอาพ่อปวดหัวมาก
ยอดมาก
คือมันต้องดีอ่ะต้องใช่อ่ะต้องแบบ
สรุปแล้วใส่เวลาแต่งจากมือคะ
เอาเมื่อเมื่อเมื่อไปมอบใครวักแรก
จ้า
แล้วก็เวียนมือหนึ่งบันเป็ด
จ้า
หลังจากบันเป็ดเขามาลำใสบันสูงเนินเลยวะ
แม่นค่ะ
เออกระสูงเนินมาอีกวักหนึ่ง โอ้ประเมนชัยภูมิบันเซนน
แม่นค่ะ
จากบันเซนนแม่นบ่ แล้วก็มา มาเขาอาบน้ำอาบมีภาพจนว่าคืออาบน้ำโดนแต่หนึ่งชั่วกับหนึ่งชั่วโมงอ่ะ สี่สิบกว่านาทีอ่ะอยู่ในห้องน้ำน่ะทั้งอาบน้ำทั้งคิดหาคำไม่มีภาพจนว่าคืออาบน้ำโดนแต่ก็เลยว่าแต่งเพลงอยู่
แต่งเป็นปานนี้ติบัดติละวะ
แมน
แม่วะ
แล้วจากบ้านเซนนเลยเดินทางมาเพื่อสูงเนินเห็นบ่
จ้า
นั่นแหละวักที่สองอันนี้ก็เลยเขามายังก็ติดมาหาเมจิมให้เมจิมสัมภาษณ์ได้เลย
จ้า
เลยได้วักสองพอได้วักสอง เลยคิดเห็นหน้าไม่หน่อย มีในวันแล้วไปบอดไปแต่แล้วไงบ่เพียงอุ้งอิงน่ะ
เดือนหนึงแล้วว่าบนมา
เออเดือนนึงแล้วบ่ปาดว่ะ
ว่าเดือนหนึงแล้วว่า
ไม่หน่อยคือว่าองซี่ว่ะ เลยบอกกับแม่จิมว่าประมาณสามสี่ห้ามื้อแล้วเห็นบ่
เออ อ่าแม่นค่ะ
บัดนี้ในใจเจ้าของเอาเพื่อไว้เด้แต่ว่าบัดนี้มีแรงบันดาลใจแล้วไม่หน่อยว่าเอ้ยจะได้เกิดนึงนึงเดือนเดือนนึงไปแต่แล้วว่าปาดว่ะ
จ้า คือถ่าคักแท้ว่าติ
เออ
เออ
บัดนี้รอเพลงลงแล้วนั่นล่ะ นำเลยบัดนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด
เออ มือเดียวขึ้นเดียวขึ้นอยู่สูงเนินยามเว้นแต่งแล้ววักวักที่สอง อ่าบัดนี้ก็จนแล้วเนาะ ตีสามห้าสิบสี่นาที เก่าแล้วเก่าอีก บ่ฮู้เป็นหยังลั่งเทือกระใจออนล่าถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที Fc อย่าฟังเสียงอีหลาเด้ เอาเอาลองทดฟักแรกกันแนว บ่ฮู้เป็นหยังลั่งเทือกระใจออนล่าเนี่ยเอา ลองให้พ่อฟังหน่อย้
บ่ฮู เป็นหยัง
ฮะเว้ยมันพอได้ยินเว้ยเดี๋ยวพี่น้อง เสียงขนองมันดังแห้ง เด้อเด้อเด้ออ้าว
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไม้ปาดด้วยน้ำ
ถือไม่เปื้อนยศเนี่ยก็ได้พ่อเก่าแล้วดิ ถือไม่เปื้อนยศเห็นป่ะ ยังจำคำว่าปาดน้ำถือไม่ปาดด้วยน้ำตาพอแรกๆได้แต่งถือไม่เปื้อนหยดน้ำตาพ่อเก่าแล้ว
ไม่เปื้อนด้วยน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที
เออ ไปหัดให้ได้เอาให้เป๊ะพรุ่งนี้ดนตรีมาเดี๋ยวให้เวลาซ้อมเพลง เอาดีๆแก้วยิ้มเนี่ย ยิ้มเนี่ย <laughs> ยิ้มเนี่ย ป้าเจอ
เจ้าอย่างนี้
เร็วๆเลยครับพี่น้องครับเพลงนี้เดี๋ยวตอนนี้พี่น้องสิถามมาเป็นจะได้ฟังไงบ่ขึ้นน้ำลูกสาวผู้เดียว เพราะว่าดนตรีจะมาพรุ่งนี้ แล้ววันนี้หัดให้เพื่อนหัดให้ได้ทำนองก่อนสักสองสามมือ เอาไม่จิ้มขึ้นมองไหนเนี่ย
รุ่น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 ซอย
ขึ้นฉากไหนนี่
ขึ้นฉากตอนนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นตะมวนอยู่ดอกผมมาเนาะภาพรวม
จ้ะมวนมวนมวน
เออ ปาดมีมาอะไรอีกแล้ว
เพลงมีเนื้อหา
ฮะ
เพลงมีเนื้อหา เพราะว่าแต่งออกมาจากชีวิตจริง
ทุกคำ ออกจากความรู้สึก
แล้วก็ แม่ติ๋มคิดว่าสิบ่ต่างกับเพลงหอบฝันมาหลังหัน
แหม
ไม่ต่างกันเลย
อ่า
เพราะว่า Fc เพิ่นก็ทาแบบเพิ่นว่าอุ้ยน้ำตาไหลเลยอหยังสิแบบเพิ่นรุ่นบักคักเด้ มาอีกแล้วเพลงนี้อหยังสิเพิ่นถาฟังบักคัก
ก็คือผมมาล่ะสำคัญมันก็คือปลายปากกาคำว่าพ่อดิ ปลายปากกาคำว่าพ่อทั้งที่ว่าพ่อไม่ได้แต่งเพลงให้ใครนะ พ่อไม่ได้แต่งเพลงให้ใครง่ายๆนะ ตรงนี้เดียว ความตั้งใจของพ่อเลยอ่ะ
แต่ว่าแม่ แต่ว่าก็เงินอยู่ได้ว่าบ่แต่งได้ บ่เคยเห็นแต่งเพลงจักเทื่อแหม
เออก็มีแต่คำก่อนทั้งลงฟงลงเพจมันบ่
เออ เออแม่น
มีแต่คำเป็นปัญญาคำเอียงยังเสีย
แม่น
พ่อนั่นแหละแล้วก็หยิบยกประเด็นมา ก็ให้ท่านให้ทนายเอกเก่าทนายเอกบอกว่าไม่มีคำไหนที่เก่าสักคำ
แสดงว่าผ่านแล้วแล้ว
ก็ผ่านแล้วแม่
ผ่านแล้ว
นั่นแล้ว
ผ่านฉลุยเลยผ่านมาก
ส่วนว่าสันโตคือ สันเฮาเก่าของสิเฮาไปตรวจมาแล้วว่า สันเก่ากับ มันไม่ได้เสียหายไหมมันบ่พอสิเก่าย้อนให้ไปปะโกให้ไปพระกาของพ่อโจนี่คือเต็มร้อยเลยแกว่าแกฟังแล้วไม่มีส่วนไหนเสียหาย อ่า
ผ่านแล้ว
ให้อาจารย์ตั้มฟังมือขึ้นอาจารย์ตั้มจนว่าไม่คิดว่าพ่อแต่งได้ขนาดนี้เนี่ยไม่คิดว่าพ่อแต่ง
ก็บ่เชื่อว่าพ่อ
แมน เอากับเขาอยู่กับเพลงมาจากปีเมีย
โอ้
อยู่กับวงการไม่กระทั่งหอบฝันมาละห่านเห็นป่ะสัน
อยู่กับวงการ แม่น
ก็ชื่อพ่อโจเป็นคนแต่งพอดเรื่องพ่อโจเป็นคนวางเป็นคนบอกว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ชีวิตลูกเป็นแบบนี้แบบนี้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้
ต่อไปนี่บ่แน่เด้บอสอาจจะได้แต่งเองก็ได้
บอยจะเผาปวดหัว
<laughs>
อีหลีแม่จิมโซซิเลียวแต่ละเพลงอีหลีมันกดดันได้พอสัตว์แต่งได้ลวกๆเฮ็ดจะได้ก็ได้ เฮ็ดจะได้ก็ได้ขอให้ตะนุ่มโจว่าให้อุ้งอิงร้องเพลงได้ก็ได้บ่แม่นเด้อครับอย่าคิดจังซั่น
อันนี้อยากออกมากอะให้มันมีคุณภาพเนาะ
แม่นครับ
ให้มี
ต้องคุณภาพ
ทุกเม็ดทุกคำ
ยิ่งเพลงลูกร้องมาแล้วมีเพลงพอๆมีเพลง
แม่น
อาจารย์เด็ดๆเออ นิกเซเลปี้อย่างสิแล้วหนึ่งเขาให้พ่อแน่อย่างสิแล้วทนายเองสิแล้ว
คนหนึ่งเขาให้พ่อเนี่ยดนตรีสดคือมั่นครับเนี่ย
มัน
อู้สุดยอดสุดยอด
บัดนี้ไปประกาศของพ่อโจผู้นี้ก็เลยตั้งใจอยากมอบให้ลูก นะครับ ไม่ได้หวังดัง เป็นผลงานเพลงที่ให้พี่น้องฟังแล้วให้สร้างความรู้สึก ไม่ได้หวังดัง หวังแค่ฟังแล้วให้ความรู้สึก ให้ลูกในไทยทอด ให้พี่น้องเห็นความรู้สึก
เนาะ นี่แต่ว่าแบบอยากให้พ่อแม่พี่น้อง Fc แบบติดตามไปตลอด
ครับ
กระแสกะไปยังสี่ตลอด
นี่กระแสไปเรื่อย
ไปเรื่อย
นี่ไงลูกทำไมตอนเราต้องมีผลงานป้อนแฟนคลับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ขาดหาย Fc จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถามมาลังเทียกันใส่เป็นค่ายเพลงโดดๆยังออกหรืออันนั้นนอกจากค่ายไงดิ
ๆแมนค่ะ
แต่ละเพลงมันก็ใส่ตัวลงทุนทุนหลายเป็นแสนผลแม่เอ้ยเป็นแสนเกิน
สุดยอด
<laughs> คือออกนำนำไปยังคือออกไปว่าลังเทียเขาจะว่าว่ามันใช้ต้นทุนเยอะ เออเอาขอบคุณ Fc
ขอบคุณค่ะ
น่าจะเร็วๆนี้ครับ ขึ้นอยู่น้ำลูกผู้เดียวเพราะลูกต้องใช้เวลาไปท่อง นะครับดนตรีมามืออื่น ครับเอาขอบคุณตัวรักใจครับฝากท้ายคลิปครับฝากท้ายคลิปเขาคุ้มได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
สิบเอ็ดสิบสองครับ
สิบเอ็ดสิบสองร้อยแปดสิบบาทได้พี่น้องเด้อ
แอมชนทิชา
แอมชนชา
จะมาร้องมางวันนี้มาลองคุยกับผู้หญิงครับ
ค่ะ featuring กัน
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจขอบคุณแม่ติ๋มครับ
ค่ะ
พี่น้องผมได้ตามครับน้ำตาอีหลาน้อย
น้ำตาอีหลาหน่อย
ครับเร็วๆนี้ครับ